สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอะไรนะคะ
บ้านนาเวิร์น นาเวิร์นหน่อย
ไม่ใช่นาบัวเวิร์น
นาบัวบัวนาเวิร์นฮะ
นาบัว
นาบัวเวิร์น
นาบัวเวิร์น เวิร์นที่แปลว่า world เหรอ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง อันนี้อยู่อยู่บ้านไหนตำบลไหนคะแนะนำหน่อยค่ะ
ตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุ
บ้าน บ้านป่า ค่ะตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
เจียพรเธอแต่งตัวเหมือนอยู่เชียงราย
ไม่เดียพรเหมือนเป็นเอสกิโม
อยู่ในรูน้ำแข็งเหรอ
เธอเธอแนะนำดิเธอแนะนำดิที่นี่มีอะไรให้มา ถ้าสนใจแบบว่าเที่ยวท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติวิถีชีวิต
ถ้าใครสนใจความลำบาก
เออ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 ใช่มันจะเป็นทุลักทุเลตัวน้อยๆนะ
เฮ้ยมันเป็นอีกวิถีชีวิตหนึ่งนะคะที่ใครแบบว่ารู้สึกว่าอยากสัมผัสเพราะบางทีเราอยู่แต่ในเมืองเนาะมันมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความสุขสบายอะเรามาแบบนี้มันไม่วุ่นวายมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ยแกล้งตื่นเช้ากันอากาศดีเด้อ
ใครบอกไม่วุ่นวายวุ่นวายตั้งแต่ตื่นเช้าแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่วุ่นวายเขาแค่คุยกันเฉย
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทัวร์ลงของพวกเราจะทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ๆเออใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นเส้นทางเดินไปสู่นาบัวเวิร์นนะคะ นี่นะคะถึงแล้วนาบัว นาบัวเวิร์นนะคะชื่อเวิร์นนี้เป็นชื่อของ ช้อยเวิร์นเป็นชื่อของคุณทวดคุณย่าคุณยายอะไรนะ คุณยายคุณยายเวิร์นเขาเลยตั้งชื่อว่านาบัวเวิร์นนะคะก็ในอนาคตเนี่ยน้องเกมน้องช้อยเนี่ยก็อาจจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะที่บ้านมีอุปกรณ์หมดแล้วนะคะทั้งกี่ทั้งที่ทออะไรมากมายเกวียนเกิน มากมายนะคะแล้วก็จะแบบ
ทุกอย่างแล้วค่ะยกเว้นตังค์
<laughs> อาจจะทำเป็นว่าสถานที่ท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะเชิงธรรมชาติเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ ใครสนใจแนวนี้ก็มาติดต่อน้องเกมได้นะคะ อันนี้เป็นต้นมายาลาบนะคะ ดึม ไม่เห็นหุบเลยอะ หุบแล้วหุบแล้วหุบแล้ว ลาบอลลาบอลบอกมายาลาบเหรอ หุบแล้วหุบแล้วหุบแล้ว ปึ๊บ หุบเลย แต่มันแต่มัน หุบเลย อันนี้เป็นในโซนของฟาร์มนะคะ ฟาร์มไก่ของน้องช้อยเรา
พันธุ์พิเศษเลย อีกหน่อยกีฬาก็ปีนแบบนี้มันสวยแต่ว่า
นี่เก็บไข่นะคะเก็บไข่ไหนโชว์ไข่หน่อยดิ เฮ้ยไม่ใช่คนละไข่ คนละไข่ นี่นะคะไข่น้องช้อย
มหัศจรรย์แดนสวรรค์มากเลยค่ะไก่เจ็ดตัว ออก เค เอฟ ซี
โอ้
เป็นไงล่ะ
ได้พบการดาในตาสีโศกคนสวยเมืองพิษณุโล
และนี่คือ
กเหมือนโชคเกื้อหนุนบุญพา
เครือถั่วพูนะคะ ต้องเก็บท่าตูโด่งอย่างนั้นด้วยนะคะ
เจ้างามดังห
อ่าไม่บอกล่ะ
งส์สวดทรงสวยงามสง่า
ไหนไหนโชว์หน่อยดิโชว์ผลิตผลหน่อยดิ
สองเรา
นี่
ต่างจ้องมองตา
ออร์แกนิกปะคะใส่ใส่ใส่แบบว่าสารเคมีปะคะ
คล้ายกับว่า
ไม่มี
ดูความแมงกินใบซะก่อน
ส่งภาษา
อ๋อนี่ค่ะ
ใจ
อ๋อ all is เคมี
ได
ไม่ใช่ค่ะออร์แกนิกนี่นี่นี่โชว์ดิโชว์ดิ
้พบนงครานเมื่องานแข่งเรือ
นี่เด็ดเด็ดเด็ดกินกับปลาร้าเลย วันนี้นะคะ
ที่มองตั้งนานไม่เบื่องาม เหนือกว่านางไหนๆที่เดินไปทักน้องรักยังโปรยยิ้มให้สวยแท้แม่สาวบ้านไกล อยากฝากใจมอบไว้เป็นแฟน กราบหลวงพ่อพุทธชินราชลูกขอ ประกาศจะรักเอ็นดูห่วงแหนหากลูกหลวงพ่อ หลวงพ่อหักคอลูกแท้
นี่ค่ะเป็นผักสวนครัว
หญิงอื่นมีตั้งหมื่นแส
ริมรั้วกินได้นะคะ ก็เป็นการ
น ไม่แม้นจะคิดสน
มาแบบว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ใจ
กับบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เดินมาก็
รักน้องการดาในตาสี
วู้ ขอผักกินหน่อยนะวู้ก็เอาเลยประมาณนี้นะคะนี่กำลังสอย
รักสาวเมืองพิษณุโล
ส้มจุก
กไม่รู้จะมีโชคไหม
ส้มจุกนะคะ ที่นี่มีพญานาคด้วยนี่นี่พญานาค
หากได้ร่วมเรียง
พญานาคสูบน้ำนะคะ
ขอเพียงชื่นเชยชิดไกล
หอมมากเว้ยกลิ่นหอมเว้ยกลิ่นส้มหอมมากเลย
สงสารพี่หน่อยได้ไหม
จริงๆ นี่นี่นะคะนี่อดีตน้อยหน่า
ฝากใจ
นี่เป็นซากน้อยหน่าแล้ว นี่ค่ะส้มจุกส้มจุก
พิษณุ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มันเหมือนลูกยอ
นี่หอมจริงๆเด้อ เนี่ยค่ะใช้วิธีแบบวู้ขอกินหน่อยเด้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของก็บอกเอาเลยนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงแบ่งปันกัน
รักน้องการดาในตาสีโศกรักสาวเมืองพิษณุโล
น้องช้อยบอกว่าถ้ามีผัวยากอย่างนี้ ไม่มีหรอกนะคะ มีผัวง่ายกว่าสอยส้มจุกอีกนะคะน้องช้อยบอก
กไม่รู้จะมีโชคไหม หากได้ร่วมเรียงขอเพียงชื่นเชยชิดไกล
นี่นี่ฝั่งนี้ได้กี่ลูกคะ
สงสารพี่หน่อยได้ไหม
โอ้ ล้นกระต้าแล้วนะคะ
ฝากใจไว้
มันต่างกับส้มซ่ายังไงคะช้อยคะ
พิษณุโล
ส้มซ่าลูกมันเล็ก
ก
เนี่ยมะม่วงแล้วกอดกับเสื้อปากคาบ
นี่ก็เป็นเส้นทางไปสู่ ในบ้านเขาอนาคตหวังทำแบบพิพิธภัณฑ์เล็กๆเนี่ย ที่ทอผ้าที่อะไรเต็มไปหมด นี่ปอกแล้วปอกแล้วปอกส้มจุกแล้ว ปอกส้มจุกแล้ว พ่อบอกว่ามันเปรี้ยว
เอาแค่ขีดเดียว เวลามันมีอะไร
ปาร์ตี้ส้มมา ปาร์ตี้ส้มจุก นี่คะ มันยังไงคะโอ้มันยังไงคะ
เหี่ยวใจสั่น
เฮ้ยเฮ้ยอร่อยเนาะ
เปรี้ยวตัวสั่นเลย
มันแบบ มันไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะ
ก็แส ก็แสดงว่าเขาหลอกเราอีกต้นเก่า
นี่ก็เป็นนี่พวกกี่ทอผ้าอะไรทั้งหลายของนางนะคะ นางทำใบสีด้วยนะคะหางานนางได้นะคะทำใบสีจัดเครื่องแต่งงแต่งงานอุปชาอะไรก็ว่ากันไปอุปสมบท
ไม่มัน ยาวอย่างเงี้ย
นี่เป็นในบ้านยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เป็นแนวแบบว่า
มันเป็นลูกๆใช่ไหมมันว่ามันเป็นปุย
loft นะคะ loft นี่สมบัติของเขา
ปุยปุยก็มันตากแดดใช่ไหมตากแดดแล้วก็มันถึงจะฟู
สมบัติของเขา นี่สไตล์ที่นางชอบ
ๆอ๋อเหรอพี่ตีเหรอ
เออตีแต่ว่าถ้าไม่เราจะให้มันคันคันเหนียวใช้เขียวอะไร
นี่และนี่ค่ะมุมนี้นะคะ นี่ก็ยังวางแบบตะกี้ตะกานะคะเดี๋ยวเขาจะค่อยทำไปเรื่อยอันนี้คือการทำอะไรคะ
เก่งตาย
นี่แหละค่ะสาวเข็นฝ้ายตัวจริงอยู่บ้านป่าที่นี่เอง อธิบายหน่อยสิอธิบายหน่อยสิ นี่อะไรอ่ะ
เอามาต่อกันได้ด้วย
ได้มันจะพันกันเลย
ทำผ้าอื่นได้ไหมถ้าไม่ใช่ผ้านี้
ก็ได้อีกข้างถ้าเรียบร้อย
อ๋อเออ
อ่าถ้าเรียบร้อยก็ได้ เธออธิบายสิอันนี้คือมันเริ่มมาจากต้องมีอะไรก่อนเนี่ย
อธิบาย มันก็ต้อง
เนี่ยอันนี้อะไร
ดอกฝ้าย
อ๋อนี่คือดอกฝ้ายเหรอ
ใช่เราก็ต้องเอาดอกฝ้ายเป็นปุยๆเอาไปตากแดดให้แห้ง
อ๋อก่อนจะเป็นอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ก่อนจะเป็นอันนี้นะคะ
มันก็จะเป็นดอกฝ้ายปุยๆแล้วก็เอามาดีด ให้ฟู ฟูแล้วก็มาพันให้เป็นอันนี้เนี่ยเป็นเป็นหลอดเป็นอะไรก็ถึงจะได้
อืม
แล้วเอามาทำได้
แล้วแบบนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เนี่ย
ฝ้าย
ฝ้ายอ๋อไม่ได้แบบมีชื่อเรียกใช่ป่ะ
อ๋อมีเป็นที่ต้องจุ
เนี่ยค่ะสาวสาวฝ้าย
ให้ไวกว่านี้เหรอ
มันดูกันเลย
ใช่
ถ้าไวคือการควบให้มันเหนียว
อ๋อ
แต่เวลาอันนี้ก็ต้องค่อย
เพราะเหมือนดึงตึงเกินไงมันคือมันจะเหนียว
ๆอืม แล้วก็บีบแล้วก็ปั่นนี่คือการเข้าเกี่ยว
อืม
มันบีบให้มันแน่น
นี่นี่ใครไม่เคยเห็นนะคะ
มันคือภูมิปัญญาเด้อใครอยากคิดได้
แล้วมันก็จะออกมา สวยงามเขาทำได้สวยหวานมากเดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะ
ถ้าไม่คิดมูลค่านะ
นี่ น้องเกมบอกว่าทำตั้งแต่ขั้นตอนอะไรนะทำเองหมดเลย handmade
ทำเองหมดเลย
ตั้งแต่ขั้นตอนการปั่นฝ้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ปั่นฝ้ายย้อมฝ้าย
ปั่นฝ้ายย้อมฝ้ายสีหวานมากจริงๆสีหวานมากนะคะในกล้องไม่รู้เห็นหรือเปล่าสีหวานมากเน็ตพรีเซนเตอร์ที่ผ้าให้ดูหน่อย สวยมากนะคะอันนี้ handmade จริงๆ
ถ้าใครจะซื้อไม่ทันนะครับเพราะตอนนี้ฉันเจ้าของแล้วค่ะ
<laughs> สวยอ่ะชมพูหวานแหววแล้วก็นี่น้องเกมก็ไปทำเป็นแบบผ้านุ่งผ้าห่มเป็นย่ามนะคะเป็นย่ามสีฟ้าน่ารักสดใส
ผ้าฝ้ายเวลาห่มหน้าหนาวมันก็จะเย็นๆแล้วมันก็ทำให้อุ่นได้
สวยอ่ะ สีหวานหวานนี่นี่ด้วยนี่ด้วย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะแพ้ผืนหนึ่งอาจจะทำสักครึ่งปี เพราะคนทำคือคนเดียว
คนเดียวจากกระเบือยันเรือรบ
เป็นฝ้ายที่ทำเป็น handmade แล้วก็เป็น full made เป็น full made ด้วยกันเลยนะ ทอด้วยมือแล้วก็เหยียบกี่ด้วยตีนเราเอง
เขาก็สานเสริญเองอะไรเอง สานอะไรได้บ้างคะ
สั่นได้หมดอุปกรณ์ได้
สานตะกร้ากระบุง
ตาตากาบุง
มันจะมีแค่น้อยเลย
ได้พบการดาในตาสี
น่ารัก
คนสวย
อยากได้อะไรติดต่อช้อยได้ค่ะจะทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเสร็จเมื่อไหร่อีกเรื่องหนึ่ง
รับปากเลยว่าอันนี้
อย่าเร่ง
จะเล่น
<laughs>
ไป
ติดต่อมาก่อน
นี่เขาปักเขาปัก สบาย มันคือสบายมอญหรืออะไรอะช้อย
ไม่ใช่
นี่
ตีนบัว
ตีนบัว
เขาให้กินก่อนบัวบัว
บัวของผ้าใช่ไหม
ใช่เป็นผ้า
ตีนผ้า
เป็นบัวส่วนมากจะเป็นพวกผ้าล้านนา
สวย
บัวเนี่ยมันเป็นดอกบัวเห็นไหมนี่
นี่ โอ้นี่นี่เขาปักเองนะคะ
มันยังไม่ปัก ที่บัวไงรู้จักที่บัวไหม
ก็คือสายผ้า สวยงามนะคะ
อ๋อของเดิมเขาก็มีอยู่แล้ว
ทอให้ดู เขาเรียกทอปะ professional เขาต้องทำแบบนี้
ถ้าเราไม่สับไอ้ข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้มันก็ไม่นั่นกัน
โอ้ โห อืมกึกๆเลยกึกๆเลย มือถือก็สวยตีนเหยียบกระเสาเฮ้ยไม่ใช่
บ้านเฮานั้นมีผู้เฒ่า ผู้แก่ เอาแม่วงปะโอนได้ คืนและวันของชาวบ้านเราไม่เปล่าได้ ทอผ้าไหมคิดลายสบายทวนที
โอ้ยแป๊บเดียวอ่ะแบบ
เฝ้าแต่รอรักคนที่เขาไม่รักเรา
โอ้เห็นเลยว่าแบบมันดำมา
นั่งเศร้าสวยในใจ
เป็นช่วงต่อขึ้นมา
ลบหลี ลมหายใจที่อยู่ยัง
อืมนี่เขาจะ ทดสอบนะคะทดลองทำซึ่งเจ๊เคยทำแล้วใช่ไหม
ไป
ก็เพราะชีวีน้องมีอายนั้นประจำใจ เกิดมา
อ่ะแล้วเหยียบเท้า
แล้วปล่อยไป
ปล่อย
เหยียบเหยียบดูอีกฝ่ายต้องเหยียบดู
เอาไม่ใช่เหยียบ
เอา
พุ่งไปไหน
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะพวกเราก็ได้ไปเที่ยวกันตั้งแต่ไล่ขึ้นไปเลยนะคะ นครสวรรค์นะคะ ตั้งแต่สุพรรณนครสวรรค์ไล่มาจนพิจิตรนะคะ มาบ้านน้องฉัตรเพลงฉ่อยหรือว่าน้องฉัตร The Comedian Thailand นะคะ เนี่ยนะคะก็ไปเที่ยวชมตลาดแล้วก็ร่วม Happy Birthday นะคะ น้องข้าวตังกันด้วยภายในทีเดียวเลยนะคะ เราก็ฉลองกันแบบกันเองง่ายๆ เรียบง่ายมีความสุขอบอุ่นนะคะ นี่เขาก็โชว์ฝีมือให้เราได้ทานนะคะ น้องฉัตรเพลงฉ่อยและน้องข้าวตังนะคะ อร่อยอร่อยมากนะคะ ให้เราอยู่แค่คืนเดียวแล้วเขาก็รีบไล่เรากลับบ้านเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่รับแขก <laughs> พอดีทำงานนะคะ หยอกหยอกนะคะ เนี่ยนะคะก็เป็นกับข้าวฝีมือน้องฉัตรนะคะ อร่อยอร่อยสุดฤทธิ์ ค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณผู้อุปการะคุณอุปการะข้าวนะคะ ทุกทุกบ้านเลยที่ให้เราได้ไปทัวร์แหลกแดกไม่ยั้งกันเลยนะคะ ขอขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ
ค่ะ ทัวร์ลงไม่ไหวนะคะ
แอบอิงศพผักตบชวา เสียงขลุ่ยพลิ้วมาจากลำน้ำ